เมื่เราไม่คุ้นกับเลขน้อยๆน,น,นะเนลวลาเราทําเราทําทุกเวทีนะฮะเวทีอีกอันหนึ่งเราก็ทําแบบนี้อะไรฮะโวยวายอะไรครับขยยากวตให้บรุมธานีนะครับพีม MUT 2 9เท่ากับจำนวนมาได้เลยนะครับเร็วพี่ส้มดูอยู่หรือเปล่าครับเจ้าของรายการคุยแซบโชว์ MUT 2 9เท่ากับ1,000ระดับพี่ส้มแปบ๊บเดียวก็ได้ต่างแล้วพี่ส้มนะทำรายการแป๊บเดียว ขอบคุณนะครับประชุมชานีครับ MU t 29และขอเชิญจังหวัดต่อมาก่อนอื่นก็อยากที่จะชื่นชมกิฟมากๆเก่งมากๆแล้วนะกิฟอยากเป็นกำลังใจต่อไปให้กิฟจริงๆแล้วสำหรับพลอยเองพลอยเชื่อว่าทุกคนอาจจะตกใจที่พลอยพูดเป็นภาษาไทยเป็นครั้งแรกเป็นรอบสปีชบอกเลยว่า ใช้ความกล้าหาญเยอะมากเพราะเคยเป็นปมในใจของพลอยและทุกๆคนที่เห็นพลอยได้พูดภาษาไทยในวันนี้พลอยก็อยากขอบคุณทุกๆก,กกำลังใจที่ให้พลอยแล้วฝากโหวตให้พลอยด้วยนะคะ m u t 2 9ค่ะขอบคุณค่ะที่ผู้คข้าประกวดท่านต่อมาครับซึ่งได้แก่จังไดแก่ได้แก่จังหวัดปะทุมธานีอมองเดนกราเซ และขอเชิญเลยนะครับประชุมชาแนครับวันนี้เหลืออยู่หคําถามหหัวข้อเชิญครับหมายเลขหแหมเป๊กเลยนะครับหมายเลขหอ่ะแชมป์เราอ่านดูโอเคครับพร้อมนะครับประชุมชานีสำหรับหัวข้อของคุณครับมีอยู่ว่าเสียงของคุณจะสร้างความหวังให้กับผู้สูงอายุ ที่ถูกทอดทิ้งได้อย่างไรอีกครั้งนะครับเสียงของคุณจะสร้างความหวังให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งได้อย่างไรสามนาทีเิญครับพลอยเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ลักคนแก่หลายๆคนอาจจะทอดทิ้งผู้สูงอายุบอกว่าเขาไม่มีค่าในสังคมของเราเพราะว่าเขาไม่มีกำลังในการทำงานแต่พลอยอยากจะบอกว่า การที่มีผู้สูงอายุของเราเนี่ยแปลว่าเขาเองก็เคยทำอะไรบางอย่างให้กับสังคมของเราเราควรที่จะยกย่องให้เขาเชิดชูเขาขอบคุณขเขาให้มากๆพลอยเองก็นึกถึงคุณปู่ของพลอยตอนอยู่ฝรั่งเศสค่ะตอนนี้คุณปู่พลอยอายุ96อายุค่อนข้างมากแล้วแล้วพลอยก็ทุกครั้งที่นึกถึงเขาจะน้ำตาคลอเพราะว่าเขาเป็นอินสปิเรชันของเรา ในวันที่คุณพ่อของพลอยได้เสียไปเขาก็เป็นตัวแทนแทนคุณพ่อแล้วก็สอนพลอยหลายๆอย่างสอนให้เป็นคนดีสอนให้รักคนอื่นมากๆสอนให้คนอื่นเยอะๆแล้วนอกจากนั้นพลอยก็อยากที่จะกอดเขาทุกๆวันพลอยอยากให้ทุกคนหันกลับไปมองคนแก่คนที่อยู่ข้างล่างบ้านของเราผู้ใหญ่ของเราแล้วกัดไปกอดเขานันแน่น ขอบคุณเขาที่เขาทำสิ่งดีๆด,ดูแลเรามาถึงโตทุกวันนี้แล้วก็พลอก็อยากให้ทุกคนหันกลับมาหาเขาแล้วก็จับมือเขาเพราะว่าในวันหนึง่งเขาอาจจะจากเราไปในวันนั้นเขาอาจจะเป็นเหมือนเราก็ได้เป็นคนที่ productive ในสังคมของเราเป็นคนที่ ช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจของเราแต่วันหนึ่งเขาอายุมากขึ้นแล้วเขาถูกทอดทิ้งหากเราเป็นอย่างนั้นเราจะรู้สึกยังไงเราก็คงรู้สึกไม่ดีถูกไหมคะเราก็คงรู้สึกทอดทิ้งรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมันหายไปไหนแต่จริงๆแล้วเราทำให้เจเนเรชันต่อไปเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ดีของสังคมเป็นคนที่ productive ทำให้สังคมเรามีดีอยู่ในทุกวันนี้ พราะฉะนั้นหันกลับไปกลับไปบ้านโทรหาคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่กอดเขาให้แน่แนๆแ,แล้วก็บอกรักเขาแล้วก็สาหรับพลอย je veux vous dire que je suis je vous je veux vous dire que je suis je veux vous remercier pour tout que vous avez fait pour mon père il est parti ขอบคุณจากใจ And I want to let everybody know that the older generation has done so, so much for us, and we should say thanks to them because they're the ones who made us today. Thank you.